พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 29 มิถุนายน บรรยากาศการซื้อขายยังคงคึกคักต่อเนื่องจากวันนี้ เนื่องจากแนวโน้มทางธุรกิจปรับตัวดีขึ้น ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกทันทีที่ 73 สตางค์ ก่อนจะบวกต่ออีกเล็กน้อยขึ้นไปแตะ 74 สตางค์ หรือบวกไปกว่า 6% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท Power Solution Technology จำกัดมหาชน หรือว่า PSTC ประกอบธุรกิจออกแบบจำหน่ายและติดตั้งระบบจ่ายไฟฟ้า รวมถึงการลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทน ที่ผ่านมาผลประกอบการของ PSTC กำไรค่อนข้างผันผวน โดยในปี 56 ทำกำไรสุทธิได้ราว 14 ล้านบาท และกระโดดขึ้นมาเป็น 38 ล้านบาทในปี 57 ส่วนในปี 58 ลดลงเหลือ 18 ล้านบาท ขณะที่ไตรมาสแรกของปีนี้ทำไปได้แล้ว 13 ล้านบาท เกือบเท่ากับทั้งปีก่อน ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาในรอบนี้กำลังตอบรับแนวโน้มงบในไตรมาสที่ 2 ที่ผู้บริหารส่งสัญญาณว่าจะดีขึ้น จาก PPA ในมือที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 40-50 เมกะวัตต์ เกินเป้าหมายเดิมที่ 33-34 เมกะวัตต์ นอกจากนี้ยังมีประเด็นการเทคโอเวอร์โรงไฟฟ้าชีวมวลเพิ่มเติมที่คาดว่าจะได้ข้อสรุปในต้นสัปดาห์หน้า และอยู่ระหว่างการเจรจาเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นในโรงไฟฟ้าชีวมวลเวลโคราชกำลังการผลิต 8 เมกะวัตต์ ให้เป็น 100% จากปัจจุบันที่ถืออยู่ 55% บล.โนมุระพัฒนสินเพิ่งปรับราคาเป้าหมาย PSTC ขึ้นจาก 73 สตางค์เป็น 85 สตางค์จากการเข้าซื้อโรงไฟฟ้าชีวมวลเพิ่มเติม อีกทั้งยังมีปัจจัยบวกในระยะสั้นจากการเข้าประมูลโรงไฟฟ้าชายแดนภาคใต้จำนวน 20 เมกะวัตต์ที่ยังไม่ได้รวมในประมาณการ แต่ในมุมของการเก็งกำไรต้องระวังให้ดีเพราะเสี่ยงติด cash balance หากวันนี้มูลค่าการซื้อขายเกิน 105 ล้านบาทขึ้นไปจะเข้าเกณฑ์ทันที ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติวิชนันทธรรมบำรุงสำหรับการเก็งกำไรแนะรอซื้อเมื่อราคาย่อตัวมาที่แนวรับ 70 สตางค์เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้านแรก 75 สตางค์และแนวต้านถัดไป 84 สตางค์โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 66 สตางค์